ขอพรค่ะ ขอพร
ทั้งลูกทั้งหลานนะครับ
เอ๊ะหายปวด
สลับผู้ตอนนี้หก ตอนนี้หอดหกสิบกะให้ผู้หกสิบตะกอนเนาะ
ขอบุญขอคุณน้ำผู้เฒ่าให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ตลอดปีตลอดไปนะคะทุกคน สาธุอีแม่ สาธุอีแม่
แต่คันมีมันมีแต่รวยแต่รวยเด้อ
อืมอนุญาต
ให้ได้เงินหลายๆเด้ออันนี้ก็ได้พี่เอเตอร์
สาธุ
แม่เฮามามาบ่ได้บ่ล่ะ
โอ้ยมาบ่ได้สิเฮ็ดน้ำหอมไปถ่าอยู่ให้มีผู้ไปส่งอู้
เขามาขายขันข่อยเบิด
สุดยอด สุดยอดน้ำแข็งว่ะ
ความทุกข์ความจนความให้อย่ามาใกล้โรคภัยอันตรายอันใดก็อย่ามาใกล้มาไกลอันนี้แต่ความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรค
สาธุสิสาธุสาธุรับรับรับพรค่ะ รับรับรับสาธุ คุณยายก็ให้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่เป็นมุลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานจังสี่คือเก่าเฮาหั่นล่ะปีใดก็ได้ค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สาธุค่ะ
มันหมดจะเข้าไปเอา เขาเปียกสิเบิด
เออเบิดก็แล้วไป เบิดก็เบิดนั่นล่ะเบิดเขาก็เบิดนั่นล่ะเบิดก็เพิ่น
เบิดกะเบิดกะบ่เป็นหยังเบิดกะบ่เป็นหยัง ค่ะ
เงียงเลย
เอาของแม่ยายยายดิ้น เออนี่อัน
เอามาใส่นี่
สิไปส่งอีพอกัน เราหนาวแล้ว
สาธุสาธุ
คือสุดท้ายหมู่แต่ว่า
เอา แค่ เอฟ ซี มันเหมือนสี่ละ เอฟ ซี นี่มันเป็นจังสี่ละสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณยายเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานได้พึ่งพาอาศัยเด้อหลานมาขอบุญขอคุณ ให้กวางใหญ่ๆโลดบุญคุณให้พวกข้าได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปใส่มาใส่ก็ได้ เฮ็ดได้สร้างได้เฮ็ดได้ทำได้กินได้ทาน
สาธุเด้อ เจ้าผู้อาจลาดน้ำไหลอาบตีนเสาย่อมไม่ว่าโยพัดอยู่เย็นคือน้ำน้ำวันนี้ว่าเป็นน้ำเล่นเล่นน้ำสะอาดบุญมีขับบาปนี้ทรงบุญน้ำคุ้มขอให้บุญน้ำคุ้มธรณีให้มาซอยบาปแต่ละเล็กกำแต่ละน้อยให้หายเว้นห่างไกลสาธุเด้อวันนี้อย่าไข่อย่าป่วยมีแต่รวยกับรวย
สาธุเออ <laughs> มักแนวนี้ล่ะ คุณยายแขนแขนอ่ะอยู่ดีมีแห้งได้คุณยายเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แม่มาบ่ได้เนาะ
โอ้ยยายมาบ่ได้ค่ะเออยายบ่มีไฟบ่แขนนะนะอ่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณยายอายุมั่นขวัญยืนค่ะ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้ง เออ ได้กินได้ทานได้สร้างได้สา สาธุสาธุสาธุ อ่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณยายขาคุณยายขา ให้สวงให้สื่นอ่ะอยู่ดีมีแหงอยู่ดีมีแหง อยู่ดีมีแหงเอาคุณยายอยู่ดีมีแหงเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ม่วนซื่นโฮแซล สงกรานต์อายุมั่นขวัญยืน